ทำไว้ดีปีที่เราทำไว้ได้ปีนี้ทำดีมาก
moment คู่อาจจะไม่ค่อยได้เสิร์ฟฮะ เพราะว่าเพราะแยกกันก็เลยมาเสิร์ฟตรงนี้แทน
<laughs>
อ่ะเป็นไงโชว์อ่ะโชว์ของอาเล็กก่อนเป็นยังไงบ้างกับคน
อะไรโชว์กับพลครับผมเป็นเพลงทะลึ่งเป็นฮิปฮอปฮิปฮอป
โอ้ดีดีมาก ดีมากดีมากโคตรจะเท่เลย
อืมแต่พอจริงๆไม่ได้ตอนแรกตอนแรกไม่ได้โชว์กับหนูรู้สึกแป้วนิดนึง
พอเหรอฮะ แต่พอเป็นเพื่อนโบเป็นไงคะ
เออ เอ้ยมันเก่งนะพลอ่ะ
<laughs> สบายใจเลย
<laughs> สนุกสนุกครับผมนี่ของของโบดีกว่า
คือยังไงคะธีมคือเป็นพระเอกของโบอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่คนละโชว์ไม่ได้ดูนี่นา
ไม่ของเราของเราสองคนไง
หมายถึงคุณกับพล
โบกับคน
อ๋
น่ะ
คนกับ
คุณกับพลแปลว่า
อ ใช่ก็เป็นพระเอกในจอกับพระเอกในชีวิตจริง
ก็คือพระเอกใน
หรือเปล่าหรือเปล่า
ใช่พี่ เอ้าทำไมจะไม่ใช่อ่ะ
พระเอกในจอกับพระเอกในใจ
ฮะ
พระเอกในจอกับพระเอกในใจ
อยู่แล้ว
เอออะอย่างเราเป็นยังไงบ้างโชว์เรา
อาศัยจังหวะชุลมุนนั่นเนี่ยแบบตอนรีบๆอ่ะ คำถามไปก่อน
สกการะยั่ว <laughs> ดีค่ะ ดีมากดีมาก แต่ก็แบบมีผิดพลาดบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆ
มีด้วยเหรอ
มีมีท่าเต้นใหม่ด้วย
พี่ดูอยู่ไม่ไม่รู้ไม่รู้คนดูไม่รู้อย่าไปบอกอย่าไปบอกคนดู
พี่เห็นที่มาตอนนั้นเลยเหรอ
อยู่ดีก็คิดมาเลย
ไม่รู้
อันที่เป็นโซโล่เดี่ยว จริงๆซ้อมมาแบบหนึ่งอาจจำไม่ได้เลย
คนดูไม่รู้แซบอยู่
ก็คือโซโล่เลยนี่ท่าใหม่ฟิตตรงนั้นเลย
พอเขาเห็นโชว์โบก็ถามว่าโบมีเวลาไปซ้อมตอนไหน
สองวัน
จริงเหรอเพราะมันเป๊ะหมดเลยนะ จริงจริง
รีบรับก่อนรีบรับก่อน แต่สองวันเลยค่ะสองวันถ้วน
ถ้าถ้าเกิดหนูไม่ได้บอกว่าเต้นผิดก็ไม่มีใครรู้เอาจริงๆอืม
ยั่วไหม
เป็นไงล่ะสกัดดาวยั่วเป็นไง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ฉีดยา สกัดด้วยว่าค่ะ ผ่านค่ะ ตอนแรกหนูบีบเพราะว่าไม่เอานะพี่เล็กไอ้ที่เป็นแบบว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าที่แบบว่าอยากจะกินหญ้าอ่อนอ่ะ ไม่เอานะพี่แบบ ไม่เอานะ ไม่เอานะ
ตอนแรกเป็นแบบตอนแรกเป็นแบบ อะไรเงี้ย
หนูเรา
แล้วไม่เป็นได้
หนูดูในคลิปแล้วเหมือนแบบ ผู้เฒ่าอยากจะกินหญ้าอ่อนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่ามันต้องแบบฮิปฮอปมันต้องยืดยืดมันต้องเยาเยาอย่างเงี้ย
ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้ก็ต้องเชื่อเขาอืม
เขาก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็ happy
เออแสดงว่าแสดงว่าคุณโบชอบลุคนี้มากกว่าดูแบบฮิปฮอปฮิปฮอปอย่างนี้
โคตรจะ bad เลยไหนคิ้วบากไปไหนละนี่จริงๆเขามีเขามีคิ้วบากนะคะแต่ว่าเหงื่อเหงื่อออกหมดแล้ว
หลุดไปแล้วเหรอ
เออแล้วทำไมแล้วทำไมเราถึงไม่เสนอคู่กันน่ะหรือว่าสามคนไม่เรา
เราไม่มีสิทธิ์
ทำไมอ่ะ จบเลยเหรอ
เราไม่มีสิทธิ์เลือกครับ เพลงนี้ก็ไม่ได้เลือกครับ
ใช่ก็เป็น
ชุดนี้ก็ไม่ได้เลือกครับ แต่ว่าพี่ๆเขาก็มีการสมคบคิดกันว่า ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
สมคบคิดเขาประชุมกันมาแล้วเออเขาประชุมกันมาแล้ว
จะดีเออเขาประชุมกันแล้วว่าจะเป็นแบบนี้ดี
สมคบคิด
แล้วชุดนี้เราผ่านไหมคะเล็กดาวยั่วสกัดดาวยั่ว
อยู่อยู่พอแล้ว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  ปิดปิดไปเฮ้ย เออ
เต็มที่ค่ะ
เมื่อกี้ยังบ่นปวดท้องก่อนออกมาอยู่เลยเนี่ย
ก็ปวดอยู่ตอนนี้ ยังไงนะคะแม่ ดีค่ะวันปีนี้เราเต็มที่มากพี่เล็กเขาก็มีเลขมงคลของเขาเป็นเสื้อแฟนคลับเลขมงคลซึ่งคือเลขอะไรคะพี่
ห้าหก
อะไรนะคะ
ห้าหก
ว้าว
อืม
ห้าหกห้าหกแป๊บหนึ่งสี่หน้าห้าหก
ใช่
ก็คือ
ใช่เป็นเลขมงคล
ใช่ไงทำไมอ่ะ
ห้าหกคือบางคนยังไง
ห้าหกใช่
มันคือห้าหก
ไซส์ เสื้อ
ตัวคุณใหญ่มากตัวคุณใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่ใส่เสื้อไซส์ใหญ่ฮิปฮอปไงฮิปฮอป
อ๋อเหรอ ใหญ่ๆใช่ไหมชอบเออ
ฮิปฮอปอืม
โบมีความเห็นอะไรกับเลขห้าหกมากของพี่โบ
อะไรนะคะ
ของพี่เล็กเป็นไงเลขห้าหกมงคลแค่ไหน
เลขมงคลเลขมงคล
เลขมงคลมากๆเลยค่ะเตะไปเข้าซากลูก
ยังนี่เดี๋ยวต้องไปลงต่อนี่ไงคะ
พี่ต้องฝากความหวังมาที่หนูด้วยนะเพราะหนูต้องยิงลูกโทษ
อ่า
อ้า
สอนไปแล้วสอนไปแล้ว
ใช่เราพูดได้เลย
เอ้า ไม่รู้เหมือนกัน just kidding
<laughs>
อะไรอะไรเป็นไงบ้างก่อนหน้านี้ที่เราไปพูดมาแล้วบอกติดมาจากโบ ห้ามหั่น
อ๋อ มันไม่
ไม่ออกพี่อาร์ม
ผมไม่ได้บอกติดจากโบ
อ่ายังไงอ่ะ
ผมบอกติดจากนักแสดงท่านหนึ่งในกอง คือพี่อาร์ม แต่ว่าเอ่อในโซเชียลไปตีความว่าติดจากโบ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ก็ติดจากโบแหละ เรายอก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 
โบได้เห็นไหมคะที่เขาเออหลุดเหมือนเราเลย
โอ้โหเป็นเสน่ห์ดีฮะ แต่คือใดๆเขาบอกว่าตัดออกนะพี่ตัดออกอากาศ
ตลอดอากาศ
ดีค่ะน่ารัก
ไม่เราก็เรียกว่าเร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 ียนรู้กันและกัน เรียกว่าเราเรียนรู้กันและกัน แล้วก็เออแน่นอนคนอยู่ด้วยกันสองคนอะเนาะก็ต้องมีแบบซึมซับ ซึมซับความดีของแต่ละคนมาไว้ด้วย
อ๋อ
จริงๆมันมี moment ค้าขาไหมแบบว่าพี่เล็กคะเหมือนสุภาพสุภาพไปหมายถึงว่าใช้คำที่แบบพี่เล็กคะ
มีค่ะเวลาอยากได้ของอะไร ก็จะ <laughs> บีบีคะ
เออ
เราไปนู่นนี่ไหมคะแต่ถ้าไม่อยากได้อะไรก็
อืม
บีแตงเธอพี่เล็กอย่างเงี้ยเออเป็นอย่างนั้น
ฮะ
อ่ะอเล็กชอบคนไหนคะเวลาเขา
มีหมดเลย
ฮะ
ใช้เสียงน้ำเสียงเราชอบคนไหน
ชอบอันสุดท้ายนะจริงๆแล้ว
จริงเหรอ
พี่เล็ก
อ๋อชอบแบบ
aggressive
ชอบแบบ feel แฟน feel เป็นเมียเลยใช่ไหม
<laughs>
อเล็กซักผ้าอเล็ก ซักข้าวอย่างเงี้ยเหรอ feel แบบแต่งงานถูบ้าน
ถูบ้านอเล็กถูบ้าน
ไป ชอบชอบ
เออมันตรงดีมันตรงดีครับผม
เออ เพราะจริงเพราะจริงโมเขาบอกว่าอย่าคาดหวังว่าเออการเป็นดาราต้องแบบก็เป็นตัวตนนี่แหละ
ใช่ เป็นดาราก็เป็นคนนี่แหละค่ะพี่อย่าไปเป็น
ใช่เราก็เป็น เออ
แอปเอิบ
เป็นคนก็ปวดท้องได้ตอนนี้ปวดท้องอยู่เนี่ย
นู่นนี่นั่น เป็นคนให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เออ
เราเป็นนางเอก
อืม
อ๋อ
ใช่หนูก็จริงๆต้องบอกโบบ่อยมากว่าเป็นคนให้ได้ก่อนหยุดเป็นนางฟ้าได้แล้ว
ใช่ พูดเร็ว
ไปได้ยัง <laughs> จะไปเตะบอล
ขอบคุณแฟนๆก่อนเออ
อ่าใช่จริงๆวันนี้คนเต็มสนามเลย
ใช่ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาหาทั้งพี่ๆด้วยค่ะทุกคนที่มาทนร้อนกันในวันนี้นะคะนี่ยังติดไมค์อยู่เลยไม่รู้ออกอากาศหรือเปล่า ขอบคุณนะคะที่มาแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะที่ทนร้อนกับพวกเรามากๆเลยเราจริงๆแล้วก็พยายามเตรียมอุปกรณ์ให้คลายร้อนกันให้มากที่สุดสปอนเซอร์เองก็มีอุปกรณ์ที่คลายร้อนมาให้ขอบคุณมากๆเลยค่ บ
จริงก็เอ่อปีนี้ก็เป็นปีที่เอ่อเยอะแล้วของเล็กเหมือนกันที่ที่ได้มาร่วมงานบอลช่องสามนะผมก็ได้เห็นความเต็มที่ของอ่ะหนึ่งพี่พี่นักข่าวตรงนี้แฟนๆทางบ้านแฟนๆในสนาม
ต้อง ถูกต้อง
รวมถึงพวกเราทีมงานนักแสดงช่องสามรวมถึงทีมหลังบ้านช่องสามเนี่ยก็เต็มที่เพื่องานนี้ในทุกๆปีเหมือนกันครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องสามไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากๆครับผมสำหรับวันนี้
ใช่แล้ว
ขอถามขอถามนิดนึงอนาคตจะเล่นละครคู่กันไหม ตรงนี้เจอคู่กันอยากถามมันอยากเล่นนะ
ต้องพูดอะไรเราไม่มีสิทธิ์ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์กับพี่ มันเป็นการสมคบคิดของผู้ใหญ่
ไม่พี่ถามจริงถ้าเล่นด้วยกันอยากเล่นบทแบบไหนคู่เราอะ comedy ตบจูบดราม่า
อุ้ย
มาก
อยากโดนตบจูบ
ตรงนี้เลยไหมล่ะ
คนไหน
อ่ะชอบแบบไหนชอบแบบไหนคนละหนึ่งบทอ่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวจะเลย
ละครไม่ใช่ละครคุณธรรม
ฮะ ทำไมเดี๋ยวพักโทรไปเตะบอลแล้ว
อ่ะ
เออ
ฝากดิฉันเป็นฐานไม่ใช่หงส์ด้วยนะครับผมแล้วก็สายรักสายเลือดต่อจาก
เราจบแล้วครับ
อ๋อต่อกันเลยนี่
คุณวิทยาขาด้วยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วมึงถ่ายรูปคู่ก่อน